แค่เข้าเกมมาแล้วเห็น ยู ไอ ตรงข้างขวาแบบนี้นะฮะที่มีทั้งการเสกของแล้วก็อะไรต่างๆนานานะคุณก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันก๊อปมาจากอะไรนะก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ Roblox นะฮะแต่ว่านี่คือ Blockman GO นะสามารถหาโหลดได้ตามพวก Google Play เลยซึ่งถามว่า Blockman GO เนี่ยมันคืออะไรนะมันคือ Roblox แต่ว่าเป็นกราฟิก Minecraft นะฮะคือใครๆก็สามารถมาสร้าง map ในแพลตฟอร์มได้ซึ่งมันก็ส่งผลให้ map ส่วนใหญ่ใน Blockman GO เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะก๊อป Roblox มาหลาย map เลยนะฮะและนี่ก็คือหนึ่งเนี่ยที่เขาก๊อปมานะแบบนี้มีชื่อว่า Free City นะฮะหรือถ้าเกิดเรียกง่ายๆก็คือมันก๊อป Brookhaven นั่นแหละนะก็วันนี้ผมก็จะมาทัวร์ map นี้นะฮะมาดูกันว่าแบบนี้เนี่ยมันจะคุณภาพมากแค่ไหนนะแล้วก็จะเหมือนกับ Brookhaven มากเท่าไหร่โอเคเป็นว่าไปเริ่มเลยแล้วกันสับวันนี้โอเคอันนี้เป็นกระเป๋านะเราสามารถจะเสก item มาเล่นได้นะมีปืนด้วยนะนี่เราสามารถเสกปืนมายิงได้โอเคเอฟเฟกต์ปืนก็เพียงพอๆกับเออ Brookhaven เลยนะมันมีเอ่ออันนี้เป็นไฟฉายแล้วก็มีหลายอย่างนะเนี่ยก็มีหลายอย่างอยู่พอสมควรนะอันนี้เป็นแบบ วี อาร์ เหรอหรืออะไรอ๋ออันนี้เป็นแว่นขยายอ๋อเราสามารถซูมได้เดี๋ยวนะนี่มันซูมแบบ ultra wide เนี่ยเมื่อกี้ตัวผมยืนตรงยืนอยู่ข้างๆป้ายนะแล้วผมซูมได้แบบไกลขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> โคตรจะ ultra wide อันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะคือมันไม่ได้ขโมยโมเดลมาโดยตรงนะเพราะว่ามันมันขโมยกันไม่ได้เพราะว่ามันอยู่คนละแพลตฟอร์มกันนะมันก็เลยจะแบบคล้ายๆกันเฉยๆนะอันนี้เป็นร้านคาเฟ่เราสามารถจะเข้ามาสั่งกาแฟได้ประมาณนี้นะเนี่ยหยิบกาแฟขึ้นมากินได้แล้วก็ตรงนี้เป็นพนักงานใช่ไหมสามารถสมัครได้อ๋อแล้วก็กดคอมได้เอาแล้วเอากาแฟไปวางตรงคอมทำไมเนี่ยเอาแล้วก็อันนี้เป็นสถานีตำรวจนะฮะสถานีตำรวจใน Blockman GO นะมาดูกันว่ามันจะคล้ายกับ Brookhaven ไหมนะอันนี้เป็นการถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปคนร้ายประมาณนี้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้ก็ตรงนี้เป็นคุกนะฮะสามารถจะขังตัวเองได้แล้วก็ออกเองได้แบบ Brookhaven นะแล้วก็ตรงนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมขอปีนได้ไหมโอเคมันปีนได้นะอ๋ออ๋อปีนปีนยังไงให้มันเพรียวกว่าเดิมไหมเนี่ยอ๋ออ๋อปีนปีนเข้าไปสิโอเคปีนไปปีนไปโอเคตรงนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วสามารถขับได้ไหมแบบว่าผมไม่ต้องเติมเกมอ่ะผมสามารถขับได้เลยไหมตรงนี้ใช่ไหมกดตรงนี้โอ้ my god ผมสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้ทุกคนไม่ต้องเติมพรีเมียมนะฮะถือว่าเกมดีฮะเกมดี <laughs> ไม่ใช่โอเคเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ดู smooth กว่า Brookhaven นะเนี่ยมันดูแบบดูมีมีชีวิตชีวากว่าแต่ว่าเพลียพอกันแหละแล้วก็ตรงนี้เป็นโมเทลนะฮะเป็นเอ่อห้องเช่านะแบบที่ Brookhaven มีอ่ะมาดูซิว่าห้องเช่าในนี้มันจะแบบแตกต่างกันหรือเปล่านะอันนี้เป็นที่สำหรับพนักงานซึ่งผมไม่ใช่พนักงานแล้วก็อันนี้เป็นที่นอนพนักงานที่ประตูไม่สามารถล็อกได้ปลอดภัยจริงเลยที่นี่แล้วก็ตรงนี้สามารถซื้อห้องได้หรือเปล่า โอเค ผมสามารถซื้อห้องได้ด้วยนะ โอเค แล้วก็เข้าไปอยู่ได้ประมาณนี้นะฮะ สามารถล็อกประตูได้ ปิดหน้าต่างได้ ทำได้เหมือนกับ Brookhaven เลยนะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดให้เล่นด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำเรียกได้ว่าเหมือนกันมากๆนะฮะจังหวะนี้ แต่ว่าคอมมันจะอยู่คนละที่กันนะ อันนี้เป็นคอมเล่นอะไรเนี่ย เล่น Blockman GO เนี่ยนะ Blockman GO ใน Blockman GO นี่ไม่ใช่ YouTube นะฮะ แต่นี่คือ FreeTube นะ Blockman GO อีกแล้ว เอาเอา <laughs> จอฟ้า Job Search Blockman GO โอเค มีแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นนักดับเพลิงนะฮะ สถานีดับเพลิงนะมาดูกันว่าสถานีดับเพลิงมันจะแบบหรูหรือเปล่านะ อันนี้เป็นรถดับเพลิงนะฮะ สามารถขับได้ใช่ไหมโอเคขับได้ เปิดเสียงได้ ฉีดน้ำได้ ยังจะฉีดไล่ผู้ชุมนุมเลยไปละอันนี้เป็นยิมเหรอ อันนี้ Brookhaven ไม่มีนะฮะ หรือเปล่าผมจำไม่ได้ แต่ว่ามาดูซิสามารถเล่นได้ใช่ไหมอ๋อเล่นได้นะฮะ สามารถแบบปั่นนี้ได้ แล้วก็มีอะไรเพิ่มอีกไหมมีคอม คอมที่นี่มีอะไรบ้าง มีแค่ information system แล้วก็ที่นี่โยคะ โอเค โยคะ ประมาณนั้น ในแชทเขาทำอะไรกันวะเนี่ย เขาใช้ภาษาอะไรกันเนี่ย เขาแบบเย้ you are rich อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เราเดินผ่านไปยังนานเลย ลองมาดูซิผมว่าผมไปดูแบงก์ดีกว่ามั้งซูเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ผมขอแบบ ซี โฟ ไหมมันมี ซี โฟ ไหมแบบว่าระเบิดตู้เซฟแบบ Brookhaven อ่ะ ไม่มีเหรอ เดี๋ยวขอเข้ามาดูก่อนแล้วกัน อันนี้บัตรตู้เซฟเหรอ <laughs> ทิ้งกันแบบนี้เลยอ่ะ พอๆกับ Brookhaven เลย ใช้บัตรใช่ไหม เอาเอาจบละ ธนาคารปลอดภัยมากนะฮะ ธนาคารในโอไฮโอนะเอาล่ะปล้นสบายเลยจังหวะนี้ ไม่มีเสียงเตือนด้วยนะ เนี่ยปล้นสบายนะฮะ สุดๆเลย มีขโมย gem ขโมยเพชร เพชรพลอย เอาละขโมยยับยับนะฮะจังหวะนี้ bye bye เรียบร้อย ได้เงินละ จบ ไม่มีแม้แต่เสียงไซเรน ผมไปดูฟังก์ชันบ้านในนี้ดีกว่านะ มาดูกันว่าบ้านใน Free City เนี่ย มันจะแบบ มันจะเหมือนกับ Brookhaven ไหมนะ ผมสามารถเลือกบ้านได้นี่ ผมสามารถเลือกตำแหน่งบ้านได้ด้วย แล้วก็มีบ้านให้สร้างอยู่นะ อันนี้เป็นพรีเมียม บ้านน้อยเนี่ย บ้านมีแค่แบบ มีแค่เจ็ดหลังเองอะสายฟรีอะผมเอาบ้านที่แบบมันดูหรูๆสุดแล้วกันนะ เอาบ้านเนี้ย โอเคมา ตรงนี้เป็นในบ้านนะฮะ เราสามารถแบบปล้นตู้เซฟบ้านตัวเองได้ไหม อะไรอะโรลัส เอ่อ Blockman GO โรลัส Blockman GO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  เออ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 โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ ใช้ได้ แล้วก็ไปดูข้างบนกัน ตรงนี้ มีอะไรไม่รู้ อุ้ย ตกใจหมด พี่มาทำอะไรบ้านนี้เนี่ย <laughs> ตกใจ นึกว่าผีหลอก ไปทำอะไรเนี่ย เข้ามาตอนไหนอะน่าจะโดดเข้ามานะ ไม่ให้เขาออก ผมล็อกประตูแล้ว เรียบร้อยเขาออกไม่ได้แล้ว ผมจะขังเขาอยู่ในนี้ตลอดไป แล้วตู้เซฟไปไหนอะไม่มีตู้เซฟเหรอ ไม่น่ามีนะ น่าจะไม่มีนะ บ้านไม่มีตู้เซฟ ผมสามารถแบบคลิกเขาได้ไหม ผมสามารถแบบ <laughs> เขาจะเอาไดนาไมต์มาระเบิดใช่ไหมเนี่ย ผมสามารถไม่อนุญาตให้เข้าครับ เรียบร้อย <laughs> แตก ไปสำรวจที่อื่นกันบ้างดีกว่านะ ผมจะไปแบบสำรวจนอกเมืองดีกว่า ว่าแบบนอกเมืองเนี่ย มันจะมีอะไรไหมนะ แล้วผมยังไม่ได้ขับรถเลยเนี่ย ผมขอแบบลองขับรถสักครู่หนึ่งแล้วตรงนู้นเขา roleplay อะไรกันวะเนี่ย ตำรวจเมินโจรเฉย โอเค ผมจะไปสำรวจที่อื่นแล้วกัน ไป เราสามารถจะแบบล้างรถได้ตรงนี้อ๋อแล้วก็สเก็ตเนี่ยเขาดู smooth นะ เนี่ยสเก็ตมัน smooth กว่าแบบกว่า Brookhaven นะ โอเค ผมสามารถล้างสเก็ตบอร์ดผมได้เรียบร้อย หมดจด แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะเติมน้ำมันได้ ผมสามารถเติมสเก็ตบอร์ดได้ไหม แล้วผมสามารถยิงได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ ผมลองเสกปืนมาดูนะ ตุ้ม อ้าวระเบิดดิไม่ระเบิด แย่จัง ถ้าเกิดระเบิดน่าจะมันมากนะ จี ที เอ ภาคใหม่นะ โอเค ไปที่อื่นบ้างดีกว่า เอารถดับเพลิงไปเลย เรียกได้ว่าคนใหญ่คนโตมาก เอารถดับเพลิงมาขับเล่น ฉีดน้ำไปด้วยเพื่อความหล่อเท่ อันนี้เป็นโซนบ้านใช่ไหม แต่ว่าคนในเซิร์ฟมันน้อยอ่ะ มันก็เลยแบบไม่มีใครมาสร้างบ้านเลยนะ ก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าสำหรับแบบนี้ผมลองแบบว่าไปไถดูนอกเมืองสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็มี arcade เลยนะ มีร้านเกมด้วย มันจะเรียงแบบคนละ layout กับ Brookhaven นะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็คล้ายๆกันอยู่ดีแหละ โอเค ตรงนู้นเป็นฟาร์มนะ ผมเห็นละ มา มาดูซิ อ๋อ มีฟาร์มแล้วก็มีตรงนี้เป็นแบบที่สร้างบ้านพรีเมียมหรือเปล่าเนี่ย ผมสามารถซื้อได้ไหมอ๋อผมซื้อได้ ไม่ใช่บ้านพรีเมียมนะ คนปกติก็ซื้อได้ ถือว่าดีนะ ใช้เงินน้อยกว่า Brookhaven แล้วก็ตรงนี้เป็นในฟาร์มนะฮะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า Brookhaven ฟาร์มมันจะเป็นยังไงในรายละเอียดเขาอะแต่ว่า Blockman GO นะฮะ มีแค่ฟาร์มนะ แล้วก็มีชั้นที่สอง ก็ถือว่าโมเดลไม่แย่นะ ถือว่าปั้นโมเดลได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมขอขึ้นสักครู่หนึ่ง มันมันแบบมัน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 เออมันเฉียดเฉียดอ๋ออ๋ออ๋อขึ้นไม่ได้เหรอ เอาขึ้นไม่ได้ โอเคฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคก็ไปมากับสับ Brookhaven ใน Blockman GO นะฮะ ที่ไม่ใช่ Roblox นะ ก็เป็นแบบที่มีชื่อว่า Free City ถ้าเกิดใครแบบอยากลองมาทัวร์ Brookhaven เวอร์ชันเหลี่ยมๆแบบ Minecraft แบบนี้ก็สามารถมาลองกันได้นะ ก็ถือว่าก็ Brookhaven อยู่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ก๊อปทั้งหมดนะ มันยังแบบมีการปั้นโมเดลอะไรเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ เป็นแบบความคิดสร้างสรรค์ของเขานะ ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีนะฮะ ก็ส่งให้เราไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายฮะ